สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามา รับชมบรรยากาศ บ่าวบุรพานะครับจะพาดู บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับผมยามเย็นๆนะครับผม สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับอยู่กับ ผมนะครับ บุรพา Channel นะครับผม จะพาทุกทุกท่านนะครับผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาดู บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับบ้านเฮานะครับผม ยามเย็นๆนะครับผม นะครับ แบ่งพื้นที่นะครับ ห้าสิบไร่นะครับทำเกษตรกรรม เกษตรผสมผสานนะครับ นั่นที่เราเห็นอยู่นะครับจะเป็น ไร่กิมซุงนะครับผม แล้วก็เลี้ยงวัว พื้นที่เลี้ยงวัวมีบ่อปลานะครับผม มีบ่อปลาแบ่งพื้นที่เป็น เลี้ยงปลา นะครับผม ฝั่งนู้นจะเลี้ยงวัวนะครับผม บนเนื้อที่ห้าสิบไร่นะครับบริหารจัดการ มันจะพา นี่เป็นบ่อปลานะครับบ่อปลา นงปลานิลปลาในปลา เอา มาปล่อยไว้นะครับผม สร้างบรรยากาศนะครับผม เลี้ยงไว้ดูนะครับผม อ่านะครับก็จะเป็นพื้นที่ นะครับ เลี้ยงวัวนะครับผม อันนี้ก็จะแบ่ง ทำนา นะครับผม ต้นมงต้นไม้นะครับผมมาปลูก บรรยากาศเย็นๆนะครับผม โอเคนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับผมอยู่กับผมช่องบุรพา Channel นะครับ พาชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ วิถีชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับผม เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดมีโอกาสมีโอกาสเข้ามานะครับผมมาโอกาสเยี่ยมชมนะครับได้นะครับที่ บ้านสมอนะครับผม บ้านพี่ยาวผมเองนะครับผมบ้านพี่ชายผมเองนะครับผม ยินดีต้อนรับพรรคพวกนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพรรคพวก เพื่อนฝูง เอฟ ซี นะครับผม ทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม อันนี้เลี้ยงวัวครับ <laughs> นะครับ ตามรอยพ่อนะครับผม เลี้ยงปลาไปดูด้วยนะครับ
สองปีครับ
ครับผม
แยกกันมาได้สองปี
ดูบรรยากาศนะครับผม
เดี๋ยวผมเปิด
บ่อปลานะครับ ปลาสวยๆนะครับ บรรยากาศยาม สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีอยู่กับพี่กบนะครับผม เอฟ ซี พี่กบ สวัสดีทุกท่านนะครับผม <laughs> โอ้ยโอเคพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอ่อพี่พน้องนะครับ สุขุสุขคน พบกับพบและสัมผัสกับบรรยากาศชายทุ่งนะครับผม แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผม ติดถนนนะครับศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยนะครับผม เข้ามาหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม บ้านสมอนะครับผม บนเนื้อที่ห้าสิบไร่นะครับผม นี่เป็นที่เห็นอยู่เป็นไร่กิมซุงนะครับผมปลูกไว้รับประทานมะม่วงมะม่วงนะครับผม
หลายพวกจะมองไหนเป็นมองไหน
อันนี้เป็นต้นไม้พยุงไม้พยุงนี่พื้นที่นานะครับครับผม
ย่างเข้าไปทั้งพุ่นครับเบิ้งบักม่วงเบิ้งหยังจังสั่นน่ะ
บังอยู่พี่ถ่ายถ่ายอยู่กำลังกำลังกำลังภาพกำลังรวบรวม location อยู่พอค่อยเจาะนี่เป็นสวนมะม่วงนะครับ สวนมะม่วงเอ่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมถ้า เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านมาดูที่บ่อเลี้ยงปลานะครับผมนี่มะม่วงมะม่วงยายเขาปลูกไว้ต้นใหญ่มากครับนี่เป็นพื้นที่เป็นปลูกมะม่วงต้นมะม่วงใหญ่เนาะตายมะม่วงต้นใหญ่มะม่วงโอ้ยเบิดแนวกินนี่ต้นพะยูงนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมอยู่กับผมช่องบูรพาชาแนลนะครับผม พาทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมมาดูบรรยากาศ ชายทุ่งนานะครับผม นำบรรยากาศดีๆมาฝากครับ มีโอกาส เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พี่น้องทุกท่านนะครับผมมาเยี่ยมชมและ บรรยากาศดีๆนะครับผม วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับผมเกษตรกร พรรคพวกท่านใดนะครับผม เวลาว่างนะครับมาเยี่ยมชมมา เยี่ยมมา เยี่ยมเยือนพักผ่อน กันได้นะครับผม
เอาซื้อ ซื้อแม่นี่บ่ได้เนาะ เออ ครับ ครับ แต่เดี๋ยวสิมันมันเป็นอายุสิบเจ็ดมันสิเป็นเจ้าบ้านได้อยู่บ่ อาศัยอยู่ ครับบ่แม่แม่ลองถามเลยเดี๋ยวบ่อันนี้ ลูกหลานเอาเอาหลานมาแขวนอย่างเขาแม่เป็นคนคุยอย่างเขาติดต่อเลยครับเอาไปไหนครับ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับสิบเจ็ดปี ครับ คงจะบ่มีหยังหรอกมั้งเนาะแม่เนาะ ครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมติดตาม ทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ลง YouTube มือเดียวมือเดียว อยู่ใสแล้วบ่
เอ๊ะ
บ่มีหม่องจอดรถเลยเขามาจากไหนนี่
ครับ
โอ้